สวัสดีค่ะฟอร์ด
สวัสดีครับ
อ่าอันดับแรกต้องสุขสันต์วันเกิดกันนะคะ
ขอบคุณมากครับขอบคุณพี่ๆทุกคนมากเลยครับ
อ่าปีนี้อายุเท่าไหร่ละคะ
ปีนี้ยี่สิบสี่ขวบครับ
อ่าเป็นยังไงบ้างกับ ยี่สิบสี่ปีนี้
ภูมิใจที่จริงในตอนที่จริงตอนวันวันเกิดตัวเองจริงวันที่ยี่สิบเก้าก็ทำอะไรไปเยอะมากครับเป็นวันเกิดหนึ่งปีที่ทำหลายอย่างเยอะมากแล้วก็รู้สึกว่าวันเกิดปีนี้คุ้มมากครับได้ทำอะไรหลายอย่างงานใหญ่ๆหลายงานที่ที่ทำกันเองก็สนุกมากเลยครับ
อืม อืมก็เรียกได้ว่าวันเกิดคือวิ่งงานฉ่ำด้วยนะ
สุดๆ
อ่าเป็นยังไงบ้างเอาพูดถึงงานวันนี้กันดีกว่า
ครับ The Fortes Show ครับก็ปีที่แล้วผมจัดเอ่อ For the Ocean ครับ
อืม
ปีแล้วจะเป็นงาน Charity ครับการกุศลแล้วปีนี้คือตั้งแต่จบงานปีที่แล้วรู้สึกว่าตั้งเป้าไว้แล้วว่าอยากจัดงานที่ใหญ่ขึ้นครับเต็มขึ้นในทุกสเกลอะไรอย่างเงี้ยปีนี้ก็
อืม
เกิดขึ้นงานนี้ครับ The Fortes Show แล้วก็คอนเซปต์ของงานคือ
อืม
circus ที่จริงคอนเซปต์เนี้ยได้มาช่วงประมาณช่วงเมษาครับเมษาเสร็จถ่ายซีรีส์อยู่เลยอยู่ที่เกาะกูดตอนนั้นถ่ายอะไรถ่ายกลับจากเกาะกูดมา
อือหือ
นัดพี่ organize คุยงานเลยครับแบบผมจะเอาคอนเซปต์นี้ครับเราเอาไงกันต่อดีใช้เตรียมงานกันกันนานมากครับสำหรับคอนเซปต์นี้แล้วก็จนถึงวันนี้มัน complete มากครับ
ทำไมถึงเป็นคอนเซปต์นี้
ส่วนผมผมรู้สึกว่า อยากได้คอนเซปต์ที่มันสนุกสนานที่มันเล่นใหญ่ได้แล้วก็ช่วงหนึ่งดู The Greatest Showman ครับ
อ่าฮะ
The Greatest Showman คือ reference ของงานในวันนี้เลยที่แบบเป็นแรงบันดาลใจให้แบบอุ้ยความหลากหลายมันทำให้ให้เกิดความยิ่งใหญ่ได้นะครับอะไรอย่างเงี้ยรู้สึกว่าในครั้งนี้เลยอยากใช้คอนเซปต์นี้มาจัดในงานวันนี้เหมือนกันเป็นคณะละครสัตว์ที่มีสัตว์เกิดขึ้นในนี้ครับ
อ่า เรียกได้ว่ายิ่งใหญ่มาตั้งแต่โปสเตอร์ออกมาเลยเราดูแลทุกขั้นตอนหรือเปล่าเพราะปกติฟอร์ดเป็นคนเป๊ะทุกขั้นตอนอยู่แล้ว
ใช่ ทุก process ครับผมดูเองทุก process ตั้งแต่เลือกเลือกทีมทุกทีมผมเลือกเองหมดเลยแล้วก็ทุกโชว์เลือกเองหมดเลยแล้วก็ เกือบจะบีบเองทุกอย่างเหมือนกันว่าอยากได้อะไรตรงไหนอยากเพิ่มอะไรตรงไหนครับรวมถึงโชว์ไฮไลท์วันนี้ก็ใช้เวลาซ้อมกันนานมากสามเดือนสี่เดือนครับเป็นโชว์ไฮไลท์ที่เตรียมเองเหมือนกันแล้ว
อืม
ที่จริงไม่มีใครเห็นด้วยเลยว่าตอนนี้บอกว่าเอา circus แล้วอยากผมอยากทำสิ่งนี้ครับจะเป็น circus ไม่มีใครบอกว่า
อืม
พี่ไม่ให้พี่ไม่ให้พี่ไม่ให้ไม่มีใครให้ผมเลยจนแบบผมขอลองหน่อยผมขอลองได้ทำสิ่งนี้หน่อย
อืม
จนวันนี้เมื่อวานพี่ organize พี่เล็กบอกว่า สมกับที่เองดื้อนะฟอร์ดมัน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 ดีจริงๆก็อันนี้อยากฝากทุกคนได้ดูครับ
อืมแล้วเรียกว่าเสื้อผ้าคือจัดเต็มทุกโชว์ด้วยหรือเปล่า
ใช่ครับ
นี่ขนาดมาสัมภาษณ์พวกพี่ยังคือจัดเต็มขนาดนี้
<laughs> จัดเต็มทุกโชว์จริงๆอยากอยากให้มันสมจริงในทุกๆอย่างครับตอนเลือกตอนเลือกทีม
เออ
costume ก็เลือกทีมที่แบบ เราไว้ใจครับเห็นผลงานพี่เป็นพิธีครับชื่อพิธีพิธีแบบเก่งมากๆพิธีคือไว้ใจได้มากเลยแบบผมบอกพิธีผมอยากได้แบบอย่างเงี้ยผมขอแบบเหมือนเจ้าชายจริงๆเลยเหมือนแบบคณะละครสัตว์ที่มันแบบสมจริงมากๆแล้วชุดมันคือแบบสมจริงมาก
เออ เออ
ดีมากครับผมแบบภูมิใจมาก
เรียกได้ว่าแม้กระทั่งสีผมก็คือทำมาเพื่องานนี้เลยหรือเปล่า
เพื่องานนี้ครับเพราะว่าที่จริงแฟนคลับถามตั้งแต่ต้นปีว่าอยากย้อมผมไหมจริงอ่ะ อยากตอบเหมือนกันว่าเดี๋ยวจะย้อมตอนวันเกิดนี่แหละแต่ว่า
อืม
เก็บไว้ก่อนพอถึงวันเกิดปุ๊บย้อมเลยครับ
ทำไมเราถึงเลือกสีนี้
ผมผมชอบสีเทาอยู่แล้ว จริง color tone เป็น cool tone ด้วยเพราะ
อืม
สีเทานี่เหมาะกับคน cool tone ก็เลยสีเทาด้วยชอบสีเทาอยู่แล้วครับ เคยเคยกัดเองทำเองตอนตอนเรียนมหาลัย <laughs> คราวนี้ก็รู้สึกว่าเอ้ยเวลาน้อยมากผมกลับญี่ปุ่นยี่สิบหกใช่ไหมครับห้าโมงถึงสนามบินผมไปร้านทำผมเลย
เออ
เพื่อให้แบบให้ทันไม่งั้นไม่ทันจริงๆครับ
เออแล้วเรียกได้ว่าวันนี้ก็คือแบบว่ามีโชว์แบบพิเศษสุดๆที่แฟนๆต้องตื่นตาตื่นใจแน่นอน
ผมเชื่อว่าทุกคนต้องตื่นเต้นครับแบบกล้ารับประกันเลยกล้ารับประกันมากๆว่าทุกคนจะต้องตื่นเต้นแล้วก็ก็ว้าวออกมาแน่ๆ
อืม
อยากฝากทุกคนด้วยครับ
พอพอ spoil ได้ไหมแบบว่ามีแบบมีข้างหลังนี้ spoil มาเหมือนกันนิดนึง
เอาเป็นว่าทุกคนต้องเงยหน้ามองแล้วกันครับ
อ่าแล้วมันจะมีความหวาดเสียวไหม
นิดนึงผมเองยังเสียวเลย <laughs> เสียวมาก
อ่าแล้วรอบนี้งานแบบด้วยความดูวันนี้ก็หุ่น firm เหมือนกันแปลว่ามันจะแบบว่ามีการโชว์สรีระทางร่างกายหรือเปล่า
เล็กเล็กน้อยๆ เล็กๆน้อยๆครับพอหอมปากหอมคอมีบ้างครับรู้สึกว่าเราเตรียมเตรียมทุกอย่างให้พร้อมกับงานวันนี้มากเป็นงานหนึ่งหนึ่งปีหนึ่งครั้งของผมที่อยากทำให้ดีที่สุดในทุกๆปีครับก็ปีนี้เป็นปีที่จะทำให้ดีที่สุดในทุกๆภาคส่วนเลยครับ
อืม อืม เรียกได้ว่าถ้ายิ่งใหญ่ขนาดนี้เดี๋ยวปีหน้ามันต้องยิ่งใหญ่กว่าเดิมอีกหรือเปล่า
เครียดเลยแต่จริงๆอะผมก็ตอนตอนที่คิดอะตอนพอพอพูดได้ยินคำนี้มาเนอะแบบเอ่อปีนี้อยากจะใหญ่มากแต่ปีหน้าจะเหนื่อยนะแต่ผมมาคิดอีกแบบหนึ่งผมคิดว่าไม่รู้ปีหน้าจะได้จัดหรือเปล่า
อืม
มันคิดอีกมุมนึงมากกว่าว่าอย่างน้อยขอทำให้ดีที่สุดดีกว่าปีหน้ามันจะเกิดอะไรขึ้นก็ไม่รู้อะไรเงี้ยเราจะเราจะอยู่หรือเปล่าไม่รู้อะไรเงี้ยแล้วรู้สึกว่า
เราเราอยู่เราอยู่
หมายถึงว่าหมายถึงว่า
เราอยู่
หมายถึงว่าชีวิตคนเรามันก็ไม่ได้แน่นอนขนาดนั้นอย่างเงี้ยใช่
เรายังอยู่ อ๋ออาจจะมีสถานการณ์เหมือนโควิดอีกโอเค
ใช่อะไรอย่างเงี้ยผมรู้สึกว่าสุดท้ายแล้วถ้าเราได้ทำอะไรสักอย่างด้วยตัวเองสักอย่างเงี้ยผมอยากทำให้มันเต็มที่สุดเท่าที่ความสามารถของผมแล้วทีมผมจะทำได้ให้ดีที่สุดก็เต็มที่มากครับ
อ่า เรียกได้ว่าปีนี้ก็คือฟอร์ดทำหลายอย่างมากเรียกว่าอีกส่วนหนึ่งก็คืองานด้านแฟชั่น
ใช่ครับ
คุณได้เข้าไปแบบว่าไปในงานแฟชั่นหลายๆงานอะไรอย่างเงี้ยอย่างแบบล่าสุดที่ผ่านมาก็คือแบบใหญ่กว่าเดิมอีกจากคราวที่แล้วตอนที่เปิดตัวคอลเลกชันอีกนะคะเป็นยังไงบ้างโอกาสครั้งนี้ที่ได้รับ
ใช่ครับ จริงต้องขอบคุณผู้ใหญ่ทุกคนที่ให้โอกาสผมครับขอบคุณที่ไว้ใจในตัวผมที่ให้ได้ทำโชว์ครับรู้สึกว่าโทฟี่เป็นอีกหนึ่งหนึ่งสิ่งที่ทำให้ผมได้เจอกับคนอีกหลายภาคส่วนมาก
อืม
อย่างเช่นงานวันก่อนวันที่ยี่สิบเก้าของเจโชครับขอบคุณทางเจโชมากที่ให้โอกาสแบรนด์ผมแบรนด์เล็กๆหนึ่งแบรนด์ได้เป็นแบรนด์เปิดในการทำแฟชั่นโชว์ผมเองพอรู้ว่าแบรนด์ให้เกียรติผมเอ้ยทางงานให้เกียรติผมในการทำโชว์ผมผมเต็มที่มาก
อืม อืม อืม
ทุ่มทุกอย่างที่ทุ่มได้พยายามหยิบทุกโชว์ในนี้ในนี้เข้าไปใส่ในงานวันนั้นให้มันเต็มที่ที่สุดครับเพื่อให้แบบมันสมกับงานที่เขาให้เกียรติเราครับ
อืม อืมเรียกได้ว่าแบบว่าคอลเลคชันใหม่ต่อไปข้างหน้านี่จะมีแบบอะไรยังไงมาเซอร์ไพรส์แฟนๆด้วยหรือเปล่า
จริงมีเรื่อยๆครับมีคอลเลคชันใหม่เรื่อยๆตั้งใจว่าที่จริงออกทุกไตรมาสครับทุกสามเดือนอยู่แล้วออกทุกไตรมาสทุกไตรมาสแล้วก็อนาคตตั้งใจว่าอยากไปเปิด pop-up ที่ต่างประเทศให้ได้ครับก็ถ้ามีโอกาสอยากทำให้ได้ครับ
อืม อยากมีโอกาสไปเปิด pop-up store อะไรอย่างเงี้ยบ้างเหรอคะ
ใช่อยากไปต่างประเทศดูครับจริงๆแฟนๆ inter fan เราค่อนข้างเยอะมากก็ถ้ามีโอกาสอยากอยากไปหาเขาถึงที่ครับเขาจะได้ไม่ต้องเดินทางมาไกลถึงที่ไทยใช่
อ่ะอย่างวันนี้แฟนๆพูดถึงแฟนๆอินเตอร์ก็คือบินตามมาด้วยมีอะไรอย่างเงี้ยเป็นยังไงบ้างอยากขอบคุณอะไรแฟนๆบ้างที่แบบว่า
อืม
งานทุกครั้งของเราไม่ว่าจะเป็นทั้งแบรนด์เสื้อผ้าหรืองาน fan meet อะไรเงี้ยก็ support เราดีตลอด
ครับผมที่จริงงานวันนี้เกิดขึ้นไม่ได้เลยครับถ้าขาดแฟนคลับไปเพราะว่าจริงๆผมผมผมใช้ทั้งแรงใจแรงกายแรงใจแล้วก็ทุนทรัพย์เยอะมากสำหรับงานวันนี้ครับแล้วก็ขอบคุณแฟนคลับที่
อืม
support แล้วก็ไว้ใจผมผมใช้คำนี้แล้วกันว่าไว้ใจผมไว้ใจแบรนด์ไว้ใจทีมของผมในการจัดงานครั้งนี้ขึ้นแล้วก็เชื่อมั่นว่าผมจะทำได้ดีแล้วก็ support ผมเสมอมาครับไม่ว่าจะบินไปที่ไหนหรือว่าอยู่ที่ไหน
อืม
แฟนคลับพร้อม support เสมอแล้วก็ที่แฟนคลับบอกเสมอว่าพักบ้างนะฟอร์ดอะไรเงี้ยแต่แบบผมเข้าใจเลยอะแต่บางอย่างผมรู้สึกว่ามันคือความรับผิดชอบที่ผมต้องรับผิดชอบในสิ่งที่แฟนคลับคาดหวังมาแล้วผมต้องทำให้ดีที่สุดแล้วก็ไม่เกิดข้อผิดพลาดให้มากที่สุดครับ
ก็น่าจะเป็นอย่างนั้นเพราะว่าอย่างก่อนล่าสุดคุณก็คือลงเครื่องมาแล้วก็ไปออกงานเลย
ใช่
เรียกได้ว่าเพราะว่าเราแบบช่วงนี้มันมีโอกาสหลายๆอย่างเข้ามาเราหรือเปล่าเราเลยอยากคว้ามันไว้ให้ได้หมด
ใช่ครับไม่ไม่อยากไม่อยากปฏิเสธอะไรเลยถ้าถ้ามันพอจัดเวลาได้อย่างเช่นที่จริงช่วงนี้ก็มันมันมันค่อนข้างแน่นงานใหญ่ชนกันสองงานครับแต่ว่าสุดท้ายแล้วพอพอมานั่งคุยจริงๆผมคุยกันนะหมายถึงว่าตอนที่รู้ว่างานมันจะชนกันแบบใกล้กันขนาดนี้อะไรเงี้ยก็คุยกับทีมว่าเอาไงกันดีแบบไปไหมแต่ทุกคนก็ตอบสิ่งเดียวกันว่าไม่เป็นไรเหนื่อยก็ต้องทำเพราะว่าโอกาสมันไม่รู้ว่าจะมาอีกเมื่อไหร่มันอาจจะเป็นครั้งสุดท้ายได้โอกาสนี้ก็ได้อะไรเงี้ย
อืม
ก็เลยทำมันอย่างเต็มที่สุดที่จะทำได้ครับ
อ่าแล้วอย่างนี้เรามีความคาดหวังอะไรในปีหน้าของเราบ้าง
ความคาดหวังปีหน้าเหรอครับจริงๆเรื่องแรกในฐานะนักแสดงครับก็คาดหวังว่าอยากมีซีรีส์สักเรื่องครับหรือว่าได้ไปร่วมงานกับศิลปินท่านอื่นๆนักแสดงท่านอื่นๆให้มากขึ้นครับ
อืม
แล้วก็ที่จริงตอนนี้เดี๋ยววันนี้จะมีประกาศหนึ่งโปรเจกต์ที่ทำอยู่ซุ่มซ้อมอยู่ครับปีหน้าก็อยากมุ่งไปสายศิลปินมากขึ้นครับจริงๆชอบร้องเพลงมากรู้สึกว่าถ้ามีโอกาสก็อยากจะไปในทางนี้มากขึ้นแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือเรื่องของแบรนด์ครับอยากทำให้โตขึ้นแข็งแรงมากขึ้นแล้วก็จับกลุ่มคนทั่วไปได้มากขึ้นครับ
ฟอร์ดอยากมีโอกาสเล่นภาพยนตร์ไหมเพราะหลายคนก็อยากเห็นคุณเหมือนกัน
อยากมากจริงผมผมรู้สึกว่าผมอยากอยากเข้าใจ process การทำงานภาพยนตร์มากเลยครับเพราะซีรีส์เราถ่ายกันนานมากเนาะกับสิบ อี พี อย่างเงี้ยผมอยากดูภาพยนตร์เห็นบางเขาบอกว่าถ่ายนานเหมือนกันอยากรู้ว่าภาพยนตร์สองชั่วโมงทำไมถึงถ่ายนานอะไรเงี้ยมันมีหลายอย่างมากที่อยากทำหลายอย่างมากที่อยากได้รับโอกาสก็ฝากทุกคนด้วยนะครับ
อ่าเราแบบแผนของขวัญส่วนตัวล่ะเป็นยังไงบ้างปีนี้มีอะไรให้ตัวเองบ้าง
ไม่มี <laughs> นี่ผมเอาเงินของขวัญลงให้นี่ครับ
หรือว่าปีที่แล้วทุ่มไปกับบ้านหมดแล้ว
จริงๆก็เก็บเผื่อไว้แต่ว่าจริงๆทุกทุกวันเกิดผมตั้งใจว่าอยากเอามาลงที่งานวันเกิดทุกปีครับอยู่แล้วปีที่แล้วก็ลงเองทั้งหมดปีนี้ที่จริงก็ตั้งใจว่าไม่อยากลงเองแต่สุดท้ายก็พอพอสเกลที่เราวาดมันใหญ่ครับสุดท้ายพองบมันไม่พอก็ support ตัวเองเหมือนกันอะไรเงี้ย
เรียกว่าอันนี้ก็คือของขวัญวันเกิดของตัวเอง
ใช่นี่คือของขวัญวันเกิดของตัวเองที่อยากให้มอบทุกคน
แล้วก็ทำให้แฟนๆด้วยอ่าอ่าแล้วของขวัญวันเกิดจากเพื่อนๆล่ะคะ
ใช่ ใช่ครับ เพื่อนๆต้องรอดูครับตอนนี้เพื่อนๆน่าจะเห็นเขาพูดอยู่ว่า มีอะไรสักอย่างเดี๋ยวผมอยากรู้ว่าคืออะไร
อ่าเพื่อนคนไหนพูดเพื่อนคนไหนคุณมีเพื่อนตั้งหลายคนนะ
เพื่อนคนพี่
อ๋ออ๋อ
เพื่อนคนพี่
เพื่อนคุณพี่ว่าไงพี่พี่พีทว่ายังไงบ้าง
เขาบอกว่าผมเห็นแวบๆเขาบอกว่าเออเป็นของขวัญที่จะมีชิ้นเดียวในโลกผมผมอยากรู้ว่ามันจะ special แค่ไหน
พี่พีทไงชิ้นเดียวในโลก
อุ้ยแต่ผมขอของขวัญเขาไปแล้วนะผมบอกว่าขอเขาบอกว่าของขวัญมันได้ผมบอกจุ๊บสิบทิศ
อุ้ย ค่ะเรามันต้องโชว์ในโซเชียลแล้วปะเท่าเป็นอย่างนั้นอ่ะ
เฮ้ยมันของขวัญของผมไงเก็บ secret ไว้คนเดียวได้
โอ๊ย สวัสดีจ้า
<laughs>
เอ้ยไม่แบ่งพวกพี่เลยเหรอไม่แบ่งพวกพี่รับรู้เลย
แต่จริงๆช่วงนี้เขาน่ารักขึ้นครับน่ารักเขาเขาตามใจผมขึ้นเยอะ
เออ พี่ก็เชื่อเพราะว่าเห็นแบบว่าล่าสุดไป outing ออฟฟิศมาทำไมมันต้องเดินจับมือพี่พีทไว้ตลอดมันเป็นยังไงแบบญี่ปุ่นก็ไปบ่อยนะ
อากาศมันหนาว ญี่ปุ่นมันสิบหกสิบเจ็ดองศาแปดบางวันแปดองศา
ไม่มัน ปรับแอร์มันก็ได้อยู่เหมือนกัน
ค่อนข้างที่จะหนาวครับ
แต่ว่าเดินจับตลอดมันมันเป็นยังไงพี่พีทเขาโตแล้วนะเขาเดินได้ฟอร์ด
นิดนึง แต่ นิดนึงขาดความอบอุ่น <laughs> ไม่แต่แต่รู้สึกว่าบางทีเหงาครับบางทีบางทีเดินกันสองคนก็ เฮ้ยขอจับหน่อย
ไม่แต่ว่าคุณไปทางออฟฟิศนะ
เขาก็
คุณไม่ไปจับมือ
เขาไปกันเป็นคู่คู่ไง
พี่พี่เออาร์บ้างพี่เอพี่เออาร์คุณก็ว่างเลยพี่เมย์ก็ว่างอยู่นะอะไรอย่างเงี้ย
เขาไปกันเป็นคู่คู่แล้วก็เรามีคู่ของเราเราก็อยากดูแลเขาให้ดีที่สุด
อ๋อแล้วคู่ไหนหวานสุดคะ outing นี้
เอาจริงนะ มากมากกับฟอร์ดพีคกับบอสอินนี่แหละคู่นี้คือแบบ โอ้ยพี่บอสแบบอย่างนี้เลยอะ ตลอดเวลาเอาเลยเชียร์สู้
อ๋อ
แต่ปล่อยบางอันก็ปล่อยไม่ได้ครับมันรุนแรงเกินไป
อ๋อแล้วเป็นยังไงบ้างอ่ะแล้วเราล่ะเราสู้เขาไม่ได้เพราะอะไร
จริงสู้เขาไม่ได้เพราะว่าเราอ่ะ เราคิดงานเยอะ <laughs> พูดเล่น
อ๋อเป็นห่วงงานที่ไทย
ไม่ถูกไงไม่ใช่ไม่ใช่หรอกแต่ว่าจริงๆเราเหมือนหลังๆเหนื่อยครับผมกับพีทแบบเหนื่อยมากพอเราพอถึงเวลาพักจริงๆคืออยากจะพักกันนะแบบพี่พีทถึงเวลาพักเราพักกันเนาะพยายามจะไม่ไม่เล่นอะไรกันเยอะมาก ด้วยความที่พีทก็เป็นคนแบบนิ่งอยู่แล้วครับ save แบตอยู่แล้วอย่างเงี้ยเราไม่อยากไปไปรบกวนเวลาส่วนตัวของเขาอะถ้าเขาแบบเข้าพักปุ๊บพี่พีทผมว่าพี่พีทพักผมจะไม่ยุ่งนอกจากเวลาที่แบบทำงานเมื่อไหร่โอเค
เออ เออ
ยุ่งนะแต่พักเมื่อไหร่พี่พีทพักเลยผมจะไม่ยุ่งเพราะรู้ว่าคนที่เขาอยากอยู่นิ่งๆอ่ะแล้วถ้ามีคนนึงเข้าไปกวนอย่างเงี้ย
เออ เออ อืม
มันน่าจะแบบทำให้เขาเหนื่อยมากกว่าเดิมอย่างเงี้ยผมไม่ไม่ไม่อยากไปกวนเขา
เออ แต่ปกติเมื่อก่อนคุณจะแบบขี้อ้อนพี่พีทนะเดี๋ยวนี้มันลดลงเหรอเพราะว่าเราโตขึ้นทำงานเยอะขึ้นเลยเข้าใจว่าเขาเหนื่อยใช่ไหม
ก็ ก็อ้อนก็มีบ้างก็มีบ้างแต่ว่าพอพอทำงานเยอะครับเราเข้าใจว่าบางทีการการอ้อนของเราอ่ะบางทีมันน่ารักแต่บางทีพอเขาเหนื่อยอ่ะมันมันทำให้เขาเหนื่อยจริงๆเราเราเข้าใจมากแล้วเลยแบบไม่อยากจะกวนเขาเยอะมากในเวลาที่เขาเหนื่อยเลยครับ
เออ เออ อ่าอ่ะสุดท้ายแล้วให้ฟอร์ดขอบคุณแฟนๆอีกทีนึงที่ support จนมาถึงงานวันนี้ค่ะ
ครับผมก็ขอบคุณแฟนคลับทุกคนนะครับทั้งชาวไทยและก็ inter fan นะครับก็ขอบคุณมากๆที่ support ผมมาจนถึงวันนี้ครับขอบคุณที่เชื่อใจผมเชื่อใจแบรนด์ของผมนะครับเชื่อใจทีมของผมในการจัดงานในครั้งนี้ขึ้นสัญญาว่างานในครั้งนี้นะครับจะทำให้เต็มที่ยิ่งใหญ่สมกับที่ทุกคนไว้วางใจเลยครับฝากด้วยนะครับ
โอเคค่ะ
ขอบคุณคร
อินัเสิร์ตค่ะ
บ